สำหรับนักข่าวพลเมืองในช่วงนี้นะคะมาติดตามการศึกษานอกระบบ ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งที่ช่วยประคับประคองเด็กๆที่ไม่มีโอกาสทางการศึกษาให้เดินไปสู่อนาคตได้ ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะมีเด็กเร่ร่อน เด็กด้อยโอกาส และเด็กกลุ่มเสี่ยงที่การศึกษานอกระบบได้เข้าไปจัดการเรียนให้ ซึ่งก็เป็นอีกวิธีการนะคะที่พาเด็กๆออกจากวงจรเร่ร่อนค่ะ ติดตามได้จากรายงานของนักข่าวพลเมืองค่ะ
จังหวัดสมุทรปราการเป็นอีกเมืองอุตสาหกรรมสำคัญของไทยที่ผู้คนหลั่งไหลมาทำงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่เมืองที่เติบโตทางเศรษฐกิจใช่ว่าคุณภาพชีวิตจะตามทัน ที่นี่จึงมีครอบครัวไม่น้อยที่ล่มสลาย เด็กขาดการดูแลที่เหมาะสม และเด็กจำนวนไม่น้อยก็หลุดจากการศึกษาในระบบ
ดูแลคนหนึ่งพ่อแม่ทิ้งไว้ให้ เลี้ยงก็เอาไปให้เรียนหนังสือที่โรงเรียนเขาเรียน เกิดว่าเรียนไปเรียนมาครูก็ ดุด่าว่ามั่งทำให้เด็กเบื่อการเรียนหนีเรียน โดดเรียนเที่ยวเตะ ไปเรื่อยๆ กลับบ้านมั่งไม่กลับมั่ง ไปเล่นเกมบ้างพ่อแม่ก็ไม่เอาใจใส่ ยายก็ ไม่รู้จะติดตามยังไงอะ
แต่เด็กเร่ร่อน เด็กด้อยโอกาส และเด็กกลุ่มเสี่ยง ก็มีความสำคัญไม่ต่างจากเด็กทั่วๆไป ครูข้างถนนจากสำนักงานการศึกษานอกโรงเรียน จังหวัดสมุทรปราการ จึงลงพื้นที่ชวนเด็กที่ไม่ได้เรียนแล้ว มาจัดการเรียนการสอนให้ บ้างก็เรียนกันข้างถนน บ้างก็ถูกส่งต่อไปเรียนในโครงการต่างๆ ตามความสมัครใจของเด็กๆ
สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอน เราให้เด็กเป็นฝ่ายตัดสินใจ โดยให้เด็กเป็นศูนย์กลาง เลือกเรียน เลือกรู้ ร่วมกับครูและกลุ่มเพื่อนๆ ยกตัวอย่าง กรณีของเด็กที่ไม่รู้หนังสือ เขาเริ่มอยากจะเขียนชื่อตัวเองให้ได้ จนเขาสามารถเขียนชื่อตัวเองได้ แม้จะเป็นประโยคสั้นๆ เขาก็ดีใจ
อยากเป็นครูค่ะ เพราะว่าจะได้สอนคนอื่น คนที่แบบเด็กที่ด้อยโอกาสอะค่ะ ได้เรียนหนังสือค่ะจะได้มีความรู้
และหนูจะตั้งใจเรียนทำให้ครอบครัวมีความสุข และหนูจะตั้งความหวังไว้ว่าหนูจะทำให้ครอบครัวหนูเจริญ จะมีตังค์ไม่มีฐานะร่ำรวยขึ้น ไม่เหมือน แล้วมีโอกาสได้ไปเที่ยวได้ไปสนุกสนานเหมือนครอบครัวอื่นๆ
ตลอด 7 ปีที่ผ่านมา มีเด็กกลุ่มเสี่ยงในจังหวัดสมุทรปราการกว่า 200 คน เข้าสู่ระบบการศึกษานอกโรงเรียน แล้วสามารถเรียนต่อ มีงานทำ มีอนาคตใหม่ได้ การดูแลเด็กเร่ร่อน สะท้อนการให้ความเสมอภาคทางการศึกษา และยังเป็นการลงทุนเพื่ออนาคต เพราะเด็กสามารถพัฒนาตนเอง และเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าต่อสังคมได้ในอนาคต นักข่าวพลเมืองรายงานจากจังหวัดสมุทรปราการ